ลุ้นหนักพากลับมาแต่งไทย แฟนเบิ้ลจำใจห่างเป็นพันโลค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่แฟนสาวลูกครึ่งอยู่ห่างกันเป็นพันโล วันนี้หลายคนก็ออกมาลุ้นว่าจะพากลับมาแต่งงานที่ไทยหรือไม่ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น ที่ต้องยกให้เลยนะคะความสามารถเนี่ยรอบด้านจริงๆแล้วค่ะ เขาประสบความสำเร็จเป็นซุปตาร์ 1,000 ล้านวิว ตั้งแต่ช่วงอายุยังน้อยค่ะสำหรับเบิ้ลปทุมราช เขาชื่อจริงว่าอาทิตย์สมน้อย เกิด 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2539 ค่ะ ปัจจุบันเพิ่งอายุ 26 ปีเท่านั้น สำหรับเส้นทางในวงการเขาเองเกิดและเติบโตที่บ้านโคกพระ ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุม ราชวงศา พื้นเพเนี่ยเป็นคนอำนาจเจริญค่ะ เมื่ออยู่อายุ 17 ปีเนี่ยเขาก็เดินทางไปทำงานที่จังหวัดราชบุรี ทำงานเป็นล้างเครื่องจักรยานยนต์และส่งอะไหล่รถ เขาทำงานโดยการก้าวสู่วงการ คือการส่งคลิปเข้ามาประกวดในโครงการ 20 ปีแกรมมี่โกลด์นั่นเองค่ะ ต่อมาคลิปของเขาก็ติด 1 ใน 75 รับคัดเลือกจากผู้ส่งเข้าประกวดทั้งหมด 107 คลิป หลังจากนั้นเขาก็ได้รับการทาบทามให้เข้าสู่สังกัด RS เลยหมายถึงบอกว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องความรักเองก็หวานฉ่ำมากๆค่ะ คบหากันกับสาวลูกครึ่งอย่างสาวแคลรี่ แฟนสาวเนี่ยเป็นสาวลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก่อนหน้าก็ออกมาลงภาพคู่พร้อมโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อย ต้องบอกว่าเป็นความรักที่น่ารักจริงๆ ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพแล้วเลยค่ะ นักร้องหนุ่มออกมาโพสต์ภาพรูปคู่ส่งแฟนสาวพร้อมนัดเจอกันอีกครั้ง งานนี้หลายคนก็มารอลุ้นแล้วค่ะว่าครั้งหน้าที่จะมาเนี่ยหนุ่มเบิ้ลจะพากลับมาแต่งงานที่ไทย หรือไม่ก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ